สวัสดีครับพบกับรายการ Patlocker Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Game Minecraft ใน <coughs> เอาชีวิตรอดบวก mod นะฮะแล้วทำไมกระบองเพชรเป็นไงโอเคไม่เป็นไรนะเพื่อความอยู่รอดเราจะเปิด bonus chest นะฮะ โอเค ไม่ใช่อะไรที่เกียจครับกล่อง โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหน้าบักเฮ้ยหน้าบักไปฮีโร่บายเลย <laughs> โอเคไม่ใช่ละ โอ้ยเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ mod แต่ละ mod นะฮะ มีเอ็กซเรย์ด้วยนะแต่ว่ามันแทบไม่ได้ใช้หรอกฮะ นี่อะไร lucky block โอเค โอเค ขอดวงหน่อยเถอะขอดวงหน่อยนะ เอ๊ดวงมาว่ะ โอ้ ดวงมาว่ะ โอเคครับดีดีครับดีครับ ดวงมาอย่างเงี้ยโอ้โห แถวนู้นจะเป็นป่านะครับเราจะไปปักหลักอยู่ตรงนั้นกันนะ โอ้ย ว่าไงไก่ ทำไมอาหารมันลดง่ายจังเลยอะ ไม่ทันไรอะ โอเคไม่เป็นไร ปุ๊บโยนอย่างนี้นะเราจะได้ achievement นะ โอเคเป็นวิธีที่เกรียนโคตร แล้วทำไมตาผมยังกับฮีโร่บายเลยอะ โอเคไปปักหลักตรงนู้น ดาดิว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  เห็นได้ว่าลื่นจังวะ มี OptiFine นะฮะ แต่ ที่ไม่ลง shader นะเพราะอะไร lag นะฮะ <laughs> ถึงมี OptiFine เอาไม่อยู่นะฮะ หรือว่าเอาอยู่อะไม่แน่ใจนะ โอเคแถวนี้ก็ ทำเลดี เราจะเก็บสองอันนี้เอาไว้นะครับเราจะไม่ใช้เราจะใช้ของดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้เกียจครับนะฮะเดี๋ยวเราไปขุดหินก่อนดีกว่า อาหารลดเร็วมากอะเราว่าครับฆ่าพวกไก่นี่ก่อนดีกว่า ผมก็ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าทำไมมอดนี้ รวมมอดอย่างนี้ทำไมอาหารมันลดได้ง่ายจังนะฮะ เฮ้ยเจอถ้ำเหรอไม่น่าใช่โอเคไม่ใช่นะ ฆ่าพวกแกะอ่ะแกะแกะเราต้องฆ่าเหมือนกันนะฮะ Critical damage โอ้มีถ้ำด้วยนะฮะสบายใจได้เลย โอ้ เราจะไม่เหลือเผ่าพันธุ์มันนะ กลายหมดนะฮะจนกว่าเราจะมีอาหารพร้อมทุกอย่างนะ โอเค ไป ขุดหินก่อนละกัน ก่อนให้มันจะมืดซะก่อน เอ้ย แกะก่อนดิ แกะต้องมาก่อนครับ โอ้โห พูดถึงแกะเจอถ้ำเลย อีกตัวหนึ่ง ไม่ได้ drop เนื้อแกะนะ เพราะว่าไม่ใช่ 1.8 นะฮะ เล่นใน 1.7.2 นะฮะ โอ้โห เวลมา เคถ้ำพอดีนะเราก็จะขุดหินจากตรงนี้ โอ้โห มันก็ไม่ได้ถ้ำใหญ่ขนาดนั้นนี่ว่ะ โอเค กระบองเพชรนี่ทำไมมันเป็นสีนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค หรือไม่งั้นเราอาจจะทำเตียงนอนแล้วก็นอนในนี้ก่อนนะ ปักทอดไว้ก่อนเพื่อความแน่ใจว่ามอนจะไม่เกิด ย้ายโต๊ะคราฟก่อน คืนแรกเอาง่ายๆนะ เดี๋ยว เราจะมาทำอุปกรณ์ของกัน แล้วเราจะตัดไม้ด้วย โอเค นี่เหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค หน้าฮิโรบาย โอเค อย่างนี้เลยครับ เตาเผาต้องมานะ โอเค ไม่มีโคอ่ะ เอาไงอ่ะ โอเค อันนี้มีอยู่ ปึ๊บ โอเค ได้ด้วย ที่เหลือเราก็จะมาทำ เราจะมาตัดไม้กันนะฮะ เยอะๆเลย แล้วก็ ดาบนะฮะ โอเค ลงมอดไปเยอะเลยนะฮะ ประมาณ 14 มอดนะ เยอะมากนะฮะ ลัคกี้บง lucky block เยอะมาก ไม่ต้องพูดแล้ว ไอ้เรื่องพวกนี้ชอบลงนะ ตั้งแต่ลง mod เป็นนี่ลงอย่างบ้าคลั่งนะ ลงแบบไม่มีใครหยุดได้อะไรประมาณนั้นปะ เมื่อกี้น่าจะเผาเนื้อวัวก่อนนะ โอเค เมื่อกี้ควรจะเผาเนื้อวัวก่อนนะ เพราะมันเพิ่มเยอะกว่านะ โอเค ได้ยัง โอเค อ้าว ก็ไม่ได้เผานี่หว่า ก็8อันพอดีเลยครับ ชาโคนี่เผาเลย7อันแน่นอน หรือเปล่าวะ โอเค ยังไม่มืดนะ เรายังมีโอกาสตัดไม้อีกมากมายนะ อันนี้อัดแล้วคือแบบ กดอัดแล้วมันลื่นขนาดนี้ได้ ตอนไม่อัดมันจะลื่นขนาดไหนนะ อันนี้ก็แค่ลงแค่14 mod เอง 14 <laughs> mod เอง มันคงไม่เยอะขนาดที่ว่าทำให้เราแหลกได้ละมั้ง เพื่อนผมมันเคยลง20 mod มาแล้วนะ อย่างผมนี่ไม่เท่าไม่ได้ครึ่งของเพื่อนนะ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รู้สึกมันจะมืดช้านะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะทำฟาร์มกันดีกว่านะฮะ โอเค ก็สวัสดีครับ Hello bye ถ่ายรูปนะ แชะแชะเลยนะ สวัสดีครับ